กิจกรรมแจกของรางวัลนะครับ คลิปนี้เราจะมาแจก เป็น พวงกุญแจนะครับพวงกุญแจ รถ แบ็คโฮนะครับโคมัสุนะครับผมตามรูปนี้เลยนะครับ ก็ กฎกติกาก็คือ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับช่อง เอเธนส์ ทอย นะครับ ช่อง เอเธนส์ ทอย นะครับตามข้างหลังนี้เลยนะครับแล้วก็ เราจะมีรูปนะครับมีรูปให้ รูปโจทย์นะครับว่า นะครับ สำหรับ โจทย์นี้นะครับก็จะเป็น รูปของล้อรถนะครับ ให้ไปเปิดดูในช่อง เอเธนส์ ทอย นะครับ ว่า รถ ล้อตัวนี้อยู่ในคลิปอันไหนนะครับผม อ่าก็ แล้วก็ พิมพ์แชทมานะครับที่ อ่า Facebook นะครับ โมเดลรถก่อสร้าง นะครับโมเดลรถเหล็กตามรูปนี้นะครับ Facebook ตามรูปนี้นะครับเน้นนะครับโมเดล โมเดลรถก่อสร้างโมเดลรถเหล็กนะครับ อ่าแล้วก็ทัก ข้อความมาเลยนะครับถ้าใครหาเจอแล้วนะครับจะได้รางวัลเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นพวงกุญแจนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ ใครที่ สงสัยยังไงก็คุยกันได้ในใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ